ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผม โธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดี สวัสดีครับ พบกับผมโธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดีอีกครั้งนะครับ คุณผู้ฟังมีแนวโน้มการลงทุนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้อย่างไรครับ หนึ่งในเทรนด์ที่เวลาที่ผมนั่งรายงานข่าวประจำหน้าจอนะครับ ทุกคนจะต้องพูดถึงเลยครับ นั่นก็คือเรื่องของคริปโตเคอเรนซี ซึ่งก็ต้องบอกว่าคริปโตเคอเรนซีเนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางการลงทุนนะครับที่มาแรงเอามากๆจริงๆ ก่อนหน้านี้ถ้าย้อนไปสัก สามสี่ ปีนะครับ แต่ละวันเนี่ยผมก็จะได้ยิน คนพูดถึงหุ้นในตลาดนะครับ ในตลาดประเทศไทยเนี่ยเป็นหลัก หลังจากนั้นฮะเทรนด์มันก็ค่อนข้างจะปรับเปลี่ยนไป ก็จะไปพูดถึงหุ้นในต่างประเทศนะครับ โดยเฉพาะหุ้นเทคโนโลยี ยิ่งมีเรื่องของ เอ่อตัวโควิดเนี่ยเข้ามาเนี่ยนะครับ ก็ยิ่งทำให้บริษัทเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมันยิ่งก้าวกระโดดครับ เติบโตอย่างก้าวกระโดดมากๆ แล้วก็กำไรเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะ อู้ฟู่มากๆ หลังจากนั้นมาครับ ก็เป็นเรื่องของกองทุนรวมต่างๆนะครับ ที่ไม่ว่าจะลงไปในประเทศต่างๆ อย่างในประเทศจีนเนี่ยเวลาจะไปลงทุนเองนะครับ ก็อาจจะทำได้ลำบากนะฮะ การลงทุนผ่านกองทุนรวมก็จึงเป็นอีกช่องทางหนึ่ง ทีนี้พอโลกมันเปิดกว้างขึ้นมากครับ คนรุ่นใหม่น้องๆคนรุ่นใหม่นะครับ ก็มีความรู้มากขึ้นนะครับ แล้วก็มีมุมมองที่แตกต่างออกไปจากคนในรุ่นก่อนๆนะครับ ในรุ่นก่อนๆเนี่ยนะฮะมุมมองในการลงทุนก็จะมอง fundamental ใช่ไหมฮะ ดูพื้นฐานนะฮะ ธุรกิจทำอะไร มันทำกำไรหรือเปล่า อัตราส่วนทางการเงินต่างๆเป็นอย่างไร แต่พอโลกมันเติบโตมากขึ้นฮะ ข่าวสารมัน เรียกว่าเข้าถึงข่าวสารก็ได้ง่ายมากขึ้นเนี่ย เทคโนโลยีมันก็เข้ามา หนึ่งในนั้นก็คือบล็อกเชน พอบล็อกเชนมันแข็งแรงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีผลิตภัณฑ์ทางการเงินใหม่ๆออกมา หนึ่งในนั้นก็คือคริปโตเคอเรนซีซึ่งก็บอกต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดมานานมากแล้วนะครับ แต่ในยุคหลังๆเนี่ยมันร้อนแรงมากจริงๆ ราคาบิตคอยน์นะครับ แล้วก็คริปโตเคอเรนซีหลายตัวในปีที่ผ่านมาเนี่ย พุ่งเป็นประวัติการณ์เลยทีเดียวนะครับ ขึ้นไปถึง หกหมื่น เหรียญสหรัฐในบางช่วงของปีที่แล้วเลยทีเดียว ทีนี้พาคุณผู้ฟังมาจับตาดูใน อี พี นี้ครับ ว่าแล้วมุมมองของนักวิเคราะห์นะครับที่มองคริปโตเคอเรนซีปีนี้จะเป็นอย่างไร มาที่บิตคอยน์ก่อนนะครับ วานิชธนกิจแล้วก็นักผู้เชี่ยวชาญด้านลงทุนหลายคนครับ บอกว่าให้จับตาดูบิตคอยน์ครับ ว่าปีนี้อาจจะไปถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน เหรียญสหรัฐต่อหนึ่งบิตคอยน์นะครับ ซึ่ง ซี เอ็น บี ซี ครับ ก็รายงานว่าประธานเจ้าหน้าที่บริหารของธนาคารซีบ้าซึ่งอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ชื่อว่าคุณกีโดบูเลอร์เนี่ยนะครับ ออกมาให้ข่าวนะครับว่าเชื่อมั่นว่าว่าบิตคอยน์เนี่ยอาจจะราคาพุ่งไปแตะที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน เหรียญสหรัฐ ต่อหนึ่งบิตคอยน์หรือประมาณ สองล้านสี่แสน บาทในปีนี้นะครับ ประเด็นสำคัญที่เป็นตัวหนุนนะฮะก็คือ น่าจะมีคำสั่งซื้อของบรรดานักลงทุนสถาบันการเงินเข้ามามากขึ้นพอผมอ่านข่าวนี้ผมก็ต้องติ่งไว้นิดนึงฮะพอบอกว่าน่าจะมีแรงหนุนของสถาบันการเงินมากขึ้น คุณกีโดบูเลอร์เนี่ยก็สถาบันการเงินเหมือนกันนี่ก็เป็นไปได้ว่าเขาเป็นคนลงทุนหรือเปล่านะฮะจึงพยายามที่จะตีกระแสนิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราดูข่าวเนี่ยก็อาจจะต้องวิเคราะห์ตามไปด้วยนะครับ ในรายงานของ ธนาคารซีบ้าเนี่ยนะครับเขาก็ทำแบบจำลองขึ้นมาครับก็ชี้ว่าราคาบิตคอยน์เนี่ยจะดีดตัวแตะที่ประมาณ ห้าหมื่น ถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน เหรียญสหรัฐต่อหนึ่งบิตคอยน์นะครับหลังจากที่เคยขึ้นไปแตะ หกหมื่นเก้าพัน เหรียญสหรัฐในเดือนพฤศจิกายนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ ทีนี้มูลค่าบิตคอยน์ก็ต้องบอกว่ามันมีความผันผวนสูงมากนะครับตอนนี้ที่ผมนั่งรายงานอยู่เนี่ยคือวันที่ สิบสี่ เอ่อ สิบหกนะฮะมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับมูลค่าของ Bitcoin เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสามพัน เหรียญสหรัฐต่อหนึ่ง Bitcoin นะครับ กลับมาที่ธนาคารซีบ้านะครับคุณบูเลอร์ซึ่งเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารเนี่ยนะครับก็ให้ข่าวกับ ซี เอ็น บี ซี นะครับระหว่างการร่วมประชุม Crypto Finance Conference นะครับซึ่งจัดที่เมืองเซนต์มอริสนะครับของสวิตเซอร์แลนด์นะครับว่ามั่นใจมากว่า Bitcoin หลังจากนี้คุณจะไม่ได้เห็นราคาตกต่ำอีกแล้วนะฮะแบบจำลองที่ธนาคารซีบ้าทำเนี่ยราคาพุ่งไปถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน เหรียญสหรัฐ ประเด็นมีแค่ว่าจะเป็นเมื่อไหร่นะครับโดยอย่างที่ผมได้เรียนไปนะฮะแรงขับเคลื่อนหลักก็คือบรรดานักลงทุนสถาบันการเงินจะเป็นแรงหนุนที่ทำให้ราคาบิตคอยน์เพิ่มสูงขึ้นในปีนี้เนื่องจากว่าประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้เลยครับคุณผู้ฟังทุกท่านฮะ บรรดาหน่วยงานภาครัฐและธนาคารกลางของหลายชาติให้ความสนใจกับการออกกฎเกณฑ์ควบคุมสินทรัพย์ดิจิทัล ประเด็นคือเมื่อมีการออกเกณฑ์ควบคุมฮะเงินลงทุนจากสถาบันการเงินก็จะกล้าที่เข้าไปลงทุนในคริปโตเคอเรนซีเหล่านี้ครับและเงินเหล่านั้นครับจะผลักดันให้ราคาสูงขึ้น ธนาคารซีบ้าที่คุณบูเลอร์เป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารเนี่ยนะก็มีแนวโน้มในการควบในการทำงานร่วมควบคู่ไปกับ policy maker หรือ คนที่ออกนโยบายในประเทศของเขานะครับ แล้วก็ มองหากลุ่มสินทรัพย์ที่จะเหมาะสมในการลงทุนเพราะฉะนั้นถ้าธนาคารที่สวิตเซอร์แลนด์พูดแบบนี้เราก็เชื่อผมก็เชื่อได้นะครับว่าธนาคารอีกหลายแห่งทั่วโลกก็คงจะมองคริปโตเคอเรนซีอยู่เหมือนกันแต่อีกด้านหนึ่งครับ เวลาเรามองเราจะมองด้านที่ดีอย่างเดียวไม่ได้ครับ ปัจจัยสำคัญในเรื่องการลงทุนเลยครับเราจะต้องเข้าใจความเสี่ยงอยู่ก่อนนะฮะเราจะต้องเข้าใจว่าสิ่งที่เรากำลังจะเข้าไป ลงทุนนั้นเนี่ย มันมีปัจจัยความเสี่ยงอะไรบ้างมันมีพื้นฐานคืออะไรราคาขึ้นจากอะไรราคามันจะลงจากอะไรนะครับ ประเด็นคืออย่างนี้ครับในช่วงต้นปีที่ผ่านมาจริงๆก็ต้องบอกว่าตอนที่ผมพูดนี่ก็อยู่ต้นปีอยู่นะฮะสิบหกมกราคมเนี่ยนะครับแต่ว่าในช่วงประมาณเปิดปีมาเนี่ยนะครับ มันเกิดการถล่มอย่างหนักนะครับของราคา Bitcoin นะครับซึ่ง ถ้าตามผลสำรวจของ CoinShares นะครับซึ่งเป็นบริษัทจัดการสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยครับก็ออกมาเปิดเผยนะครับว่ามีเม็ดเงินไหลออกจากตลาดคริปโตเคอเรนซีในช่วงสองอาทิตย์แรกของปีหกห้าเนี่ยนะครับสูงเป็นประวัติการณ์คือสองร้อยเจ็ดเหรียญสองร้อยเจ็ดล้านเหรียญสหรัฐ คำว่าไหลออกนี่แปลว่าอะไรครับราคาก็จะต้องไหลลงแน่นอนถูกไหมครับเพราะฉะนั้นในสัปดาห์สองสัปดาห์แรกของปีของเดือนของปีหกห้าเนี่ยนะครับ ราคาของคริปโตเคอเรนซีนี่รูดหนักมากเลยทีเดียวครับนะครับซึ่ง CoinShares เนี่ยเป็นบริษัทจัดการสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยนะฮะ บอกว่า <coughs> ราคาของคริปโตเคอเรนซีเนี่ยนะฮะ จากที่เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วพุ่งสูง หกหมื่นเก้า หกหมื่นเก้าพัน เหรียญสหรัฐต่อหนึ่งบิตคอยน์ใช่ไหมครับ ตกลงมาทีเดียวภายในเวลาประมาณแค่เดือนกว่าๆเนี่ยครับรูดลงมาเหลือต่ำกว่า สี่หมื่น เหรียญสหรัฐในบางช่วงต่อหนึ่งบิตคอยน์ด้วยนะครับซึ่ง ปริมาณเงินที่ไหลออกเนี่ยสูงเป็นประวัติการณ์เลยทีเดียวนะครับนักยุทธศาสตร์ด้านการลงทุนของ CoinShares เนี่ยก็บอกว่าการที่เม็ดเงินจำนวนมากไหลออกจากตลาดการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยสาเหตุก็มาจากการที่นักลงทุนมีปฏิกิริยาต่อรายงานการประชุมล่าสุดของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดนะครับเมื่อเดือนธันวาคมปลายเดือนเลยฮะธันวาคมของปีที่แล้วเนี่ยฮะว่าเฟดมีความกังวลเกี่ยวกับเงินเฟ้อที่จะเพิ่มสูงซึ่ง ส่งผลให้นักลงทุนมีความกังวลว่าเฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยประเด็นอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ฟังที่ลงทุนในคริปโตเคอเรนซีก็อาจจะงงคริปโตเคอเรนซีเกี่ยวอะไรเกี่ยวอะไรกับ อัตราเงินเฟ้อ อัตราเงินเฟ้อเมื่อมีการปรับขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆครับ แปลว่าจะทำให้สินทรัพย์อื่นๆเนี่ยนะครับก็ต้องพยายามปรับอัตราผลแลกเอ่อเรียกว่าอะไรผลตอบแทนหรือดอกเบี้ยเนี่ยสูงขึ้นนะครับที่แน่ๆพวกบอนด์บอนด์ต่างๆนะฮะพันธบัตรสหรัฐก็ต้องปรับดอกเบี้ยอัตราผลตอบแทนทางดอกเบี้ยเนี่ยให้สูงขึ้นไปด้วย เพราะฉะนั้นเงินมันก็อาจจะไหลออกจากสินทรัพย์เสี่ยงเสี่ยงมากเนี่ยไปอยู่สินทรัพย์เสี่ยงน้อยถ้ามันมีผลตอบแทนดีขึ้นโดยเฉพาะพันธบัตรสหรัฐ ตรงนี้แหละฮะที่ผมคิดว่าถ้าเป็นนักลงทุนที่พอมีความรู้ความเข้าใจเนี่ยเข้าใจประเด็นนี้ชัดเจนแน่นอนแต่ว่าหลายท่านที่ลงทุนในคริปโตเคอเรนซีเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจประเด็นนี้ด้วยซ้ำนะครับอันนี้ไม่ได้เกี่ยวว่าเก่งไม่เก่งนะครับผมคิดว่าบางครั้งเนี่ยเห็นโอ้โหคริปโตเคอเรนซีเติบโตมากเลย แล้วก็มีคนมาชวนนะครับชวนจะเจตนาดีเจตนาร้ายไม่รู้แหละเอาไว้ก่อนแต่ว่าพอเห็นว่ามันเฮ้ยได้เงินคนนั้นก็ได้เงินคนนี้ก็ได้เงินเปิดฟีด Facebook ทุกคนได้เงินหมดเลยกระโจนพรวดเข้าไปครับ อย่าลืมว่าคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันขึ้นลงกันเป็นรายนาทีนะครับมันไม่ได้แบบว่าเป็นวันๆนะฮะที่จะขึ้นลงมันลงลงทีลงหนักมากขึ้นก็อาจจะขึ้นสูงมากนะครับ ดังนั้นแล้วก็ใน อี พี นี้ครับก็อยากจะชวนคุณผู้ฟังทุกท่านพาไปดูนะครับว่าสถานการณ์ของคริปโตเคอเรนซีเนี่ยรอบโลกเขาพูดถึงอย่างไรนะครับมุมมองของเราที่มีต่อ ช่องทางในการลงทุนผมคิดว่าคงแตกต่างกันไปนะครับบางท่านก็ชอบที่จะลงทุนในสินทรัพย์ที่เรียกว่ามีความปลอดภัยสูงบางครั้งบางท่านก็อาจจะชอบเป็นแนวซิ่งนะครับชอบความเสี่ยงสูงๆแต่ผมคิดว่าไม่ว่าจะชอบแนวไหนก็ตามสิ่งที่สำคัญเลยคุณรู้หรือเปล่าว่าคุณกำลังเล่นกับอะไรอยู่ความเสี่ยงที่มันจะเกิดขึ้นนั้นเป็นความเสี่ยงที่คุณรับได้ใช่ไหมหากมันเกิด worst case scenario เกิดขึ้นคุณรับความเสี่ยงนั้นได้แค่ไหนหรือมันจะต้องทำให้คุณเดือดร้อนจนต้องขายทรัพย์สินอื่นๆที่มันจำเป็นออกไป ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับแล้วพบกันใน อี พี ต่อไปสวัสดีครับ
ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผม โธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดี